ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ เราจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ของกล้อง lumix gx9l นะคะ วิธีการเชื่อมต่อยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็มาดาวน์โหลดแอปพลิเคชันในมือถือของเราก่อนนะคะ โดยไปที่ Play Store เดี๋ยวก่อนนะคะ แล้วก็ ค้นหาไปที่แอป Image App นะคะ ก็จะขึ้นหน้าตาเป็น แอปนี้นะคะ Panasonic Image App นะคะ อันนี้ได้ดาวน์โหลดไว้แล้วนะคะ เมื่อเราดาวน์โหลดแอปพลิเคชันลง โทรศัพท์มือถือเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ทำการเปิดกล้องค่ะ แล้วก็ไปที่ฟังก์ชันนะคะ ตรงนี้เห็นไหม เพื่อที่จะไปเปิด Wi-Fi ของตัวกล้องนะคะ จิ้มเลย จะเห็นมีแถบไอคอนมาด้านข้างนะคะ ให้เราไปแตะที่ตัว Wi-Fi เนี่ยค่ะ ตัวนี้เห็นไหมคะ ตอนนี้ตัว Wi-Fi จากกล้องเปิดแล้วนะคะ ชื่อ Wi-Fi นะคะ GX9 อันนี้นะคะ เราก็ไปทำการเชื่อมต่อกับมือถือได้เลยค่ะ แล้วกดเปิดเลย อันนี้กด cancel นะคะ เมื่อเข้าแอปแล้วหน้าตาก็ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ด้านบนจะสังเกตได้ว่า มีไอคอนทั้งหมด 3 ไอคอนนะคะ มีบลูทูธ Wi-Fi แล้วก็ QR Code นะคะ ในที่นี้เราจะเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ในการเชื่อมต่อกับกล้องของเรา กดที่ Wi-Fi เลยค่ะ แล้วก็ เชื่อมต่อ กล้องของเรานะคะ ชื่อกล้องของเราเมื่อกี้เขียนว่า GX9 นะคะ อันนี้เราก็กดเชื่อมต่อได้เลยค่ะ เมื่อเชื่อมต่อกล้องเรียบร้อยแล้วให้กลับไปที่แอป นะคะ ที่เรา ดาวน์โหลดมา เมื่อขึ้นแบบนี้แล้วแสดงว่าเราได้เชื่อมต่อกับกล้องของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้ เวลาที่เราไปเที่ยวที่ไหนคนเดียวหรือว่าไปกับเพื่อนแต่อยากถ่ายรูปคู่กัน เราสามารถตั้งกล้องแล้วก็ กด ถ่ายเป็นรีโมทจากมือถือของเราได้เลยนะคะ โดยที่คลิกคำว่า Remote Operation นะคะ ด้านซ้ายมือ เห็นอย่างนี้แล้วเราสามารถแพลนกล้องไปที่ที่เรา ต้องการจับจุดโฟกัสได้เลยนะคะ แล้วก็ กดถ่าย ได้เลย control ได้จากกล้องมือถือได้เลยค่ะ ก็สวัสดีนะคะ วันนี้ เราจะมาแนะนำวิธีการเชื่อมต่อ Wi-Fi นะคะ ของกล้อง lumix gx9l นะคะ วิธีการเชื่อมต่อยังไงเราไปดูกันเลยค่ะ และเรานะคะสามารถกดดูรูปภาพที่เราถ่ายเมื่อสักครู่นี้ได้จากมือถือได้เลยนะคะ โดยกดที่แถบด้านล่างนะคะ ที่เป็นรูปสามเหลี่ยม อันนี้ก็จะแสดงรูปที่เราถ่ายมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็สามารถ ดาวน์โหลดลงมือถือได้เลยค่ะ เพื่อที่จะไปอัปโหลดในFacebook หรือว่า IG Instagram นะคะ โดยกด ลูกศรด้านล่างนะคะ เซฟลงมือถือ ภาพก็จะเข้าไปอยู่ในมือถือของเรานะคะ เราสามารถนำภาพไปตกแต่งหรือว่านำไปโพสต์ได้เลยค่ะ ขั้นตอนการเชื่อมต่อ ก็มีเพียงเท่านี้นะคะ